นานๆจะได้หยุดสักทีได้มาเดินเล่นริมหาดชิลๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะหยุดยาวค่ะก็เลยมาเดินเล่นกินลมชมวิวริมหาดแบบนี้ได้หยุดกันไหมคะหยุดยาวกันใช่ไหมล่ะเที่ยวไหนกันบ้างล่ะส่วนบีเนี่ยมาเที่ยวทะเลแต่เนี่ยเสียดายไม่หายเลยค่ะไม่ได้ลงเรือล่องเรือไปกลางทะเลเพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมแรงอยู่เลยนะคะนี่มาเดินเล่นๆก็คลึ้มๆอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยกลัวว่าฝนจะตกลงมาได้เหมือนกันค่ะเนื่องจากช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางพัดผ่านภาคเหนือตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เลยนะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ยคลึ้มมาอีกแล้วเนี่ยว่าแต่พรุ่งนี้จะตกได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะและมีฝนตกหนักบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และตากค่ะภาคอีสานฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่กาญจนบุรีและราชบุรีค่ะภาคตะวันออกฝนตกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากที่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่เพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักทุกจังหวัดทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งถึงวันที่ สาม สิงหาคมนี้นะคะปิดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อุ๊ยใครโทรมาเนี่ยอุ๊ย บอสโทรมา ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ตามไปทำงานทำงานอะไรคะบอสวันนี้วันหยุดนะคะ อะไรนะคะวันนี้ไม่ได้หยุดเหรอคะ ว้าตายแล้วก็นึกว่าหยุดค่ะแหมบอสค่ะถ้าหนูกลับไปตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะยังไงขอหยุดยาวต่อเลยก็แล้วกันนะคะนะคะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ แหมก็บางที่หยุดบางที่ไม่หยุดไอ้เราก็ต้องหลงลืมกันบ้างเนอะ <laughs> ก็ติดลมอ่ะเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหลังค่อยเข้าไปเขียนใบลากันแล้วกันนะขอเที่ยวต่ออีกหน่อยนะคะเจ้านายลาเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> จริงๆรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าขอหยุดต่ออีกหน่อยกันแล้วกันนะเจ้านายนะ